ถ้าถามว่าในหลักการวิทยาศาสตร์คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไปสอนวิทยาศาสตร์ในเรื่องอะไรได้บ้าง
การหมุนค่ะ
การหมุน มีอะไรอีก
การทดแรงครับ
แรงบีบของมันทำให้น้ำอ้อยมันเกิดออกอะไร
ก็แต่แม้ที่แรงที่เราพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแรงเสียดทานใช่ไหมจริงๆแล้วในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเรามองว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นศาสตร์ จริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็คือธรรมชาตินั่นเอง ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นความรู้ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีอยู่แต่มันเป็นการอธิบายโดยมีลักษณะที่เป็นกระบวนการ ที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือ นะฮะเพราะว่ามัน มีขั้นตอนในการที่จะอธิบายหลังจากที่ได้มาสอนที่มหาลัยเชียงใหม่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มมองว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะที่เป็นไฮเทคหรือไฮเทคโนโลยีเท่านั้นหรือมันเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นของใหม่ๆเท่านั้นเราเพราะว่าจริงๆแล้วของเก่าๆซึ่งโดยเฉพาะทางภาคเหนือเนี่ยจะมีลักษณะภูมิปัญญาที่มีความเป็นเฉพาะตัวของเขาอยู่เหมือนกันมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยกับธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า บางครั้งเราไม่ได้พยายามเอามาอธิบายด้วยกันเท่านั้นเอง ก็เลยเปิดเป็นวิชาเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นทางวิทยาศาสตร์ตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้จริงๆชื่อของมันคือเครื่องหีบอ้อยทีนี้ในการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ไม่ยากอะไรเราจะเอาท่อนอ้อยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็หมุน อ้อยก็จะถูกค่อยๆดึงเข้าไปเห็นว่าถ้าเราเอาอ้อยใส่นี้มันก็จะโดนดึงเข้าไปเห็นไหมฮะนะถ้ามันจะดึงเข้าไปก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็อ้อยมันก็จะผ่านออกมาทางด้านนี้ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูภูเราจะเห็นว่าภูมันถูกแบ่งเป็นช่องๆเราคิดว่าเขาจะแบ่งภูนี้ให้มันเท่ากันได้ยังไง
ถ้าเป็นในความคิดผมนะผมว่าใช้เชือก พันรอบ
ฮะ
แล้วก็เอามาพับพับครึ่งแล้วก็พับครึ่ง ครับมันจะเหลือเป็นส่วนมาให้เราอะครับ
โอ้แสดงว่าเกิดร่วมสมัยจริงๆเลยนะเนี่ย ให้เด็กมาช่วยกันแสดงความคิดเห็นหรืออภิปรายผิดถูกไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญแต่อยากจะทราบความคิดเห็นเพราะเวลาเด็กอภิปรายหรือแสดงความคิดเห็นออกมาปั๊บเนี่ยเราจะทราบว่าเด็กคิดยังไง แล้วก็ประสบการณ์เดิมของเด็กจะเป็นตัวทำให้เราทราบจากการอธิบายความคิดเห็นเขาด้วยว่าเขามีประสบการณ์เดิมยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเติมเขาเราจะทำยังไงเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์หรือเป็นของใช้หรือเป็นของเล่นเกี่ยวกับอะไร
เป็นรางส่งน้ำอะครับ
เอาไว้แบบประดับในแบบบ่อน้ำอะไรอย่างนี้แบบเป็นน้ำพุเวลาเราให้น้ำก็สวยงาม
เราลองมาดูกันนะว่า มันใช้ทำอะไร อันนี้เป็นของเล่นอย่างหนึ่งของคนพื้นบ้านเขาเรียกว่าหนอนเดิน มันมีหลักการวิทยาศาสตร์อะไรอยู่ในของเล่นชิ้นนี้บ้าง เราลองมาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยสิคิดว่าอะไรมันมีอะไรอยู่ในหนอน
มีแม่เหล็ก
หรือเปล่า
มันน่าจะเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงครับเพราะว่าสังเกตว่ารางมันจะเฉียงลงครับ
ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเด็กอธิบายได้ แต่สิ่งที่เด็กอธิบายอาจจะไม่ใช่เป็นตัวทฤษฎีเป๊ะๆเราก็เป็นผู้ที่เสริมเข้าไปว่าสิ่งที่เด็กอธิบายเนี่ยมันก็ถูกแล้วเนาะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งที่รองรับเรื่องนี้ ซึ่งทฤษฎีนั้นอธิบายอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธออธิบายเนี่ย มันก็มีส่วนถูกแล้วแล้วก็มีทฤษฎีนี้มาเสริมเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเริ่มอ้อจริงๆทฤษฎีนี้มันเริ่มต้นมันมาจากวิธีการอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเรามองไอ้ตัวหนอนเดินอันเนี้ยเราจะพบว่าจริงๆมันมีความรู้หรือมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อยู่ตอนที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยมี2เรื่องแล้วใช่ไหมครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวหนอนเองซึ่งมีแม่เหล็กอยู่ คิดว่าเราทราบได้ยังไง ว่าในนี้มันถึงมีแม่เหล็ก2อัน
เวลามันติดกันมันจะดูดกัน
มันดูดกันแสดงว่าจริงแล้วในหนอนตัวหนึ่งมันจะมีแม่เหล็ก2อันซึ่งเวลามันกลิ้งไปมันอาจจะทำให้มีแรงดูดมีแรงผลักกันใช่ไหมฮะทำให้หนอนเกิดการเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาหรือเป็นการถ่วงน้ำหนักอย่างใช่ไหมก็เลยทำให้หนอนสามารถเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆอีกประเด็นหนึ่งการที่หนอนมันเคลื่อนที่ได้เนี่ยเกิดจากแรงโน้มถ่วงหรือน้ำหนักของตัวหนอนเองเนื่องจากว่าเราทำรางให้มันเอียงสิ่งหนึ่งที่เด็กอยากมีความ อยากหรือเด็กรู้สึกหรือเด็ก มักจะเรียกร้องคือไอ้ของเล่นเหล่านี้มันทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะพาเด็กไปดู นะครับก็คือจะพาเด็กไปหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยซึ่งเป็นปราชญ์หรือเป็นผู้รู้ที่การเกี่ยวกับการทำของเล่น
มันจะหอบ <laughs> นกเขานี่มันจะร้องเป็นสามเสียงนะ เสียงอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวมันร้องมันจะขันอย่างนี้ ถ้ามันจะเรียกหาตัวแม่ผู้อื่นมาหามันจะ เนี่ย <laughs> นักศึกษาหรือไม่ใช่ไปศึกอยู่ในที่ใน ห้องแคบๆนะต้องออกมาอย่างนี้ศึกษาอุ้ยยังก็ยังไม่จบเลยเนี่ยก็เรียนที่ก็ศึกษาอย่างเนี้ย <laughs> เรียนศึกษาไม่จบตลอดชีวิตนะโครงการอุ้ยสอนหลาน ริเริ่มมาแต่ ปี 45 สอน บุคคลทั่วไปหรือเยาวชนเด็กหรือนักศึกษา สอนขั้นพื้นฐานการเรียนรู้นอกโรงเรียนเรียกว่าเรียนรู้ ดูเห็นทำเป็นเล่นสนุก รู้สึกภูมิใจเนี่ยภูมิใจที่ มีคนส่งเสริมนั่นน่ะ สั่งสอนแล้วก็สืบสานอย่างมหาลัยทุกมหาลัยนี่ส่งเสริมเราก็ดีใจที่ภูมิใจอยู่ได้
การที่พาเด็กไปหาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องของทักษะกระบวนการในการทำของเล่น จะได้ความเข้าใจหลักการวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกระบวนการการทำของเล่นละสิ่งหนึ่งที่มันตามมาด้วยก็คือ หลังจากที่นั่งทำกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปสักระยะหนึ่งเด็กจะเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยแล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีความรู้สึก รักแล้วก็ผูกพันพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือนอกจากในแง่ของตัวความรู้ก็จะได้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองรุ่น
อุ้ยครับตั้งแต่อุ้ยทำมานี่โดนมีดบาดไปกี่รอบแล้วครับ
มีบ่อยเหมือนกันแหละ ใช่อย่างมันต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิ
รู้สึกดีอะค่ะเป็นการเรียนรู้ที่แบบไม่น่าเบื่อค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการคิดมากขึ้นเกี่ยวกับ ความสมดุลเรื่องของแรงอย่างคอปเปอร์ไม้ไผ่อย่างเงี้ยค่ะการตัดตุงการทำปลาตะเพียนก็สามารถนำมาบูรณาการกับ การเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างก็คือ เราจะมาอยู่ๆเนี่ยจะมาทำเลยไม่ได้เราต้องอาศัยประสบการณ์ใช่ไหมครับอาศัยประสบการณ์แล้วก็ เราก็ไปปรับใช้ในการเป็นครูเหมือนกันครับประสบการณ์ในการที่จะไปสอนเด็กในการที่จะไป ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความเข้าใจเราต้อง ให้เด็กเนี่ย เกิดการลงมือทำด้วยตัวเอง
เมื่อครูได้เรียนวิชานี้หรือนักศึกษาได้เรียนวิชานี้ไปแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้เห็นแนวทางหรือมีแนวคิดที่จะดึงเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ของเล่นพวกเราแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะแล้วเราเอาไปลองวิเคราะห์กันดูเนาะว่าถ้าสมมุติว่าเอาของเล่นเหล่านี้ไปใช้สอนในวิชาเอกของเรา จะไปสอนในเรื่องอะไรได้บ้างทางนี้เขาก็จะพัฒนาออกมาแต่มันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาปรับ แทนที่ใช้กะลา มันจะ work ไหม
แต่ถ้าจะเป็นกระดาษเอามาทำเป็นกล่องขึ้นรูปก็น่าจะง่ายกว่า
เอาไปใช้สอนอะไรได้บ้างเนี่ย
สอนในเรื่องของความสมดุล แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของหมูแต่ละตัวด้วย
นักเรียนก็จะสนใจเพราะว่ามันเป็นของเล่นของเด็กเนี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเข้าสู่เรื่องของรูปทรงก็ได้ค่ะหรือว่าใช้ในเรื่องของการวัดยาวเท่าไหร่ความยาวค่ะวัดจากตรงนี้วัดรัศมีวงกลมนี้ได้ค่ะ
แล้วมันก็มีสื่ออีกเยอะแยะมากมายที่ไม่จำเป็นต้องใช้สื่อที่อยู่ในห้องทดลองเช่นบ้านโบราณของทางภาคเหนือเนี่ยจริงมันมีความเกี่ยวพันกับวิทยาศาสตร์นะอย่างเช่น ทำไมบ้านจะต้องหันหน้ามาทางใต้ในทางภาคเหนืออย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถอธิบายได้บ้านของทางเหนือเนี่ยเขาจะหันหน้ามาทางใต้แสงพระอาทิตย์จะส่อง แล้วตรงหน้าบ้านจะได้รับแสงทั้งวันและตอนหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นตรงหัว แต่พระอาทิตย์จะเคลื่อนในลักษณะที่อ้อมที่เขาเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่เขาทำให้บ้าน สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องติดเครื่องปรับอากาศถ้าเป็นหน้าฝนหรือหน้าร้อนเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตรงหัวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นในแนวนี้มันก็จะไม่ส่องหน้าบ้านมากนัก บ้านก็จะไม่ร้อน
รู้สึก ประทับใจนะคะที่แบบว่าภูมิปัญญากับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ ซึ่งอย่างบางครั้งในปัจจุบันเนี่ยวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยมันก็ก้าวล้ำเทคโนโลยีไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันยังมีอีกมุมนึงที่เราเนี่ยต้องมองว่าภูมิปัญญาของเราเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ได้นะอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางครั้งเราต้องเป็นประดิษฐ์สื่อการสอนหรือว่าไปนำการสอนนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องหยิบยกหรือว่าเอาภูมิปัญญานี้ไปใช้บ้างไม่ใช่ใช้แต่เพียงสื่อทางเทคโนโลยีอย่างเดียวอะค่ะ
ก็เห็นว่ามันใช้อยู่กับทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ในชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายๆอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่บางทีเราก็ไม่ได้สนใจว่าสิ่งนั้นมันคือวิทยาศาสตร์เงี้ยค่ะพอได้มาเรียนก็มีบางอย่างที่ทำให้เรา หยิบยกขึ้นมาแล้วเราก็ได้คิดว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1 เด็กรู้จักประยุกต์ใช้ นะครับประเด็นที่ 2 เด็กก็จะมีความ คิดสร้างสรรค์ในการที่จะพัฒนาสื่อขึ้นมา 3 เด็กก็จะไม่ยึดติดกับเรื่องของการต้องใช้สื่อที่มีรูปแบบ คงตัวเท่านั้นนะฮะอย่างเช่นมีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนแม่แจ่มเขาก็ได้เอาแนวคิดนี้ไปปรับเอามาใช้เป็นตัวฐานในการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์
อาจารย์ก็พยายามสอนให้รู้จักว่าจะทำยังไงให้เด็กเรียนแล้วรู้สึกสนุกในการเรียนวิทย์เรียนแล้วนำไปใช้ได้ อาจารย์ก็จะใช้วิธีการต่างๆที่มันมีอยู่ใกล้ตัวเราแต่เราไม่ค่อยมองเห็น ก็นำตรงนั้นมาใช้แล้วพอมาเป็นครูบรรจุจริงๆซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบรรจุอยู่ในดอยจากนี้ไปอีกประมาณ80กว่าโลซึ่งเป็นทางธรรมชาติแล้วไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็นำสิ่งนั้น สิ่งที่อาจารย์สอนเอามาใช้ดูแล้วมันก็ใช้ได้ผลแล้วก็ทำให้เด็กรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากสำหรับเขา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อุปกรณ์เหล่านี้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยของเราได้ใช้มาจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้
ชุมชนแม่แจ่มนะคะเป็นชุมชนที่ ทอผ้าจะดังมากในเรื่องของการทอผ้าสิ้นตีนจกอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้จะใช้ในกระบวนการทอผ้าทั้งหลายสามารถนำมาใช้ในเรื่องของ แรงถ้าเราขึ้นกระดานสอนในเรื่องของแรงมันจะดูน่าเบื่อมากแต่ถ้าเด็กได้เล่นมันก็จะได้เยอะกว่าที่แบบเราไปเอาสื่อภาพที่เด็กไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเอามาสอนเด็กจินตนาการไม่ออก วิทยาศาสตร์ถ้าจินตนาการได้และสัมผัสลงมือทำเด็กจะทำได้และทำได้ดี
เธอกะประมาณด้วยสายตา เธอคิดว่าน้ำหนักทั้งสองข้างนี้เท่ากันไหม อ่ะสมมติว่านี่คือตัวคานมันจะมีจุดหมุนอยู่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหนักจนเกินไป นะคะถ้านักเรียนสังเกตดูเขาจะเลื่อน ให้เข้ามาใกล้หรือว่าเลื่อนออกเธอลองเดาสิ
เลื่อนเข้ามาใกล้
ทั้งสองข้างมันเป็นแรงย่อยๆถูกไหมคะถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันก็เป็นการเสริมแรงอันนี้เป็นหลักตามวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแต่ถ้ามันไปคนละข้างกันมันก็จะเป็นการหักล้างซึ่งกันและกัน
ประสบการณ์ที่เราเรียนในปริญญาตรีมาเขาสอนให้เรารู้ว่าหน้าที่ของครูคือสอนนักเรียน โดยเฉพาะเด็กที่ด้อยโอกาสแต่ต้องการเรียนเราเป็นครูสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเราสามารถที่จะดึงมาใช้ได้หมดให้เด็กได้เรียนรู้เหมือนที่เรารู้ให้เด็กรู้จักรักที่จะเรียนรู้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะติดตามเขาไปได้ตลอด อะไรก็ตามที่เขาได้สัมผัสเขาได้ลงมือทำ เขาก็จะเรียนรู้ไปตลอดชีวิต
เมื่อเราสอนลักษณะนี้เข้าไปมันเหมือนกับเป็นการเปิดมุมมองอีกอันหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่นักศึกษามาเรียนตอนแรกก็จะมีความรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นศาสตร์แล้วต้อง มีขนบหรือมีธรรมเนียมในการสอนอย่างนี้หลุดออกไปจากระบบไม่ได้แต่เมื่อเรา ปรับแนวคิดให้เขา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาของเล่นเอาของใช้พื้นบ้านหรือต่างๆมาใช้ในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ได้เนี่ยเราจะพบว่า นักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วไปเป็นคุณครูเนี่ยจะเกิด ความใฝ่รู้ในการที่จะพัฒนาสิ่งของหรือพัฒนาอุปกรณ์หรือสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์หรือพัฒนารูปแบบในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยให้มีลักษณะที่ สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนหรือ สอดคล้องกับบริบทของนักเรียนที่เขาสอนอยู่ ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครูเองก็สอนอย่างมีความสุขนักเรียนก็เรียนอย่างมีความสุขก็คือเป็นสิ่งที่ผม อยากจะให้เกิดขึ้นในการศึกษาของเมืองไทยในปัจจุบัน